พี่น้องเอ้ย ทุกข์เพิ่นบ่ว่าดี มีเพิ่นจั่งว่าพี่น้อง ลุงป้าจั่งว่าหลาน คำนี้เว้ายามใดก็แม่นยามนั้นเด้ค่ะพี่น้องจ๋า มื้อนี้ก็คือเก่าคือเดิมนะคะ เพิ่มเติมมีพ่อพันธุ์อย่างหล่อมาฝากพี่ตอนน้องเด้อค่ะ เบิ่งให้จบคลิปนะคะ มีโปรโมชั่นดีๆเด็ดๆเด้อค่ะพี่น้อง เอ้ยอ้ายอีพ่ออีแม่ท่านใดสนอกสนใจกะโทรมาได้เลยค่ะ เบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม สอง หก เก้า ศูนย์ หนึ่ง หก เก้า เด้อค่ะพี่น้องจ๋า มีควายมื้อนี้ยกชุดเจ็ด จะเอามาเมียนแปดโตค่ะพี่น้อง อีหลาลืมข้าว อีหลาลืมข้าวนะคะ ยกชุดแปดโตตัวผู้หนึ่งตัวแม่เจ็ดค่ะ ตัวผู้หนึ่งโตตัวเมียเจ็ดโตเด้อค่ะพี่น้องจ๋า ตัวผู้นี่เป็นลูกช้างอุดรเด้อค่ะยางรอเลย แต่ว่าตัวนี้นะคะกำลังยางขึ้นมานี่ เป็นตัวเมียนะคะ ตัวผู้จะอยู่ริมสุดนะคะ เดี๋ยวก็จะหันกล่องไปเรื่อยๆเด้อค่ะ ตอนนี้เบิ่งตัวเมียก่อนเนาะค่ะพี่น้อง เอออยากได้แต่ตัวเมียก็ได้นะคะ ตัวละ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย เด้อ ตัวละ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย ค่ะ ตัวเมียค่ะพี่น้อง ตัวเมียตัวละ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทค่ะ เออ เบิ่งเอาเบิ่งเอา อยากได้แบบใดก็บอกอีหลามาเด้อค่ะ แต่ว่าคันยกเบิดแปดตัวนี่ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทเท่านั้นเด้อค่ะ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทพี่น้องว่าพอซื้อบ่ ราคามันบ่เพียงเด้ได้แปดโตแสนสองค่ะ ชุดตั้งฟาร์มเลยแม่ค่ะพี่น้อง ชุดตั้งฟาร์มเลย ตัวสุดท้ายหมู่เนี่ยเอาไป หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย นะคะ ตัวเหลืองๆนี่เอาไป หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะคะ ควายตัวเมียทั้งหมดเลยเจ็ดตัวนะคะเลี้ยงกันซับราบอยู่นี่เป็นตัวเมียทั้งหมดเลยค่ะพี่น้อง ตัวเมียทั้งหมดเลยนะคะ เป็นควายสายพันธุ์บ้านๆสายพันธุ์ธรรมดาเด้อ เออควายตัวละหมื่นกว่าบาทก็จะสิไปอยากได้สายพันธุ์ดีได้ถั่ว <laughs> โอ้ยซาใจข่อยก็อยากเอาลูกเก่าเจริญลูกช้างอุดรมาขายตัวละสองร้อยพุ่นละมันบ่มีพี่น้อง เพราะฉะนั้นแล้วนะคะก็ขายตามเนื้อผ้านั่นละเนาะค่ะ ส่วนตัวนี้ก็เป็นตัวผู้นะคะ ตัวผู้หรือว่าตัวเถิก <laughs> โอ้ยสาวอุบลก็เป็นไปตัวจีบตัวแดนเนาะพี่น้องเนาะอ่ะตัวนี้ลูกช้างอุดรนะคะ สูงหนึ่งร้อยสี่สิบห้าเซนนะคะ ส่วนพวกนี้ก็จะเป็นควายเมค่ะ ควายสายพันธุ์บ้านๆสายพันธุ์ธรรมดาเด้อค่ะ ซื้อยากตัวหน่อยก็มูหนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยนะคะกันซื้อยกไปกับ โทรมาอีกเทียนึงนะคะพี่น้อง หรือว่าอยากได้ตัวเมเจ็ดตัวจักบาทสาวอุบลเอาไป เจ็ดหมื่นเก้าพัน ค่ะ เจ็ดหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท เจ็ดหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท ส่งฟรีถึงดาวอังคารพอนะ <laughs> โอ้ยบอกไปตัวเจ็บตัวเด่นเนาะสาวอุบลกระไดพี่น้อง เอาสนอกสนใจอยากได้เบิร์ดหรือว่าอยากแยกหรือว่าจังใดกับโทรมาค่ะ หรือว่าอยากได้ตัวเมียแต่ว่าบ่อยากได้ตัวน้อยบ่อยากได้ตัวหมื่นสองพันห้าเอาตัวหมื่นสามได้บ่ตัวหมื่นสามมีอยู่สองตัวตัวหมื่นห้าพันห้าก็มีอยู่สามตัวจังซี่แหมค่ะพี่น้องมันก็ราคาบ่ซ้ำกันแหมค่ะ มีหมื่นสามพันห้าอัน ควายเจ็ดตัวมีหมื่นสองหนึ่งตัวเด้อค่ะหมื่นสองพันห้าหนึ่งตัวแล้วก็อัน หมื่นหมื่นห้าพันห้ามีอยู่สี่ตัวแล้วก็หมื่นสามพันห้ามีสองตัวค่ะ สนใจตัวใดก็บอกได้นะคะ แคปหน้าจอแล้วทักแชทเบอร์โทรที่ลาบอกไปนะคะ สามารถ add ไลน์ได้นะคะ add ไลน์นะคะ เขาไปค้นหาหมองเบอร์โทรเลยนะคะ เอาเบอร์โทรลงไปหมองเบอร์โทรปุ๊บค้นหาปั๊บสิได้ส่งรูปภาพให้ถึงด้วยค่ะพี่น้องหรือว่าโทรมาบอกก็ได้ก็ได้นะคะว่าเอ้ยอีลาเอาตัวเมียเจ็ดตัวนั่นเด้อเจ็ดหมื่นเก้าวัตีเมียนค่ะเจ็ดเจ็ดตัวเจ็ดหมื่นเก้าตกตัวละหมื่นสิบห้าร้อยบ่พี่น้องประมาณนั้นเนาะค่ะ ตกตัวละหนึ่งหมื่นสิบห้าร้อย
อีกสาม
ตกตัวละหมื่นสิบห้าร้อยพี่น้องคันเอาไปเบิดเจ็ดตัวนี่ตกตัวละหนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยบาทค่ะ โทรมาค่ะด่วนๆค่ะ ศูนย์ แปด สาม สอง หก เก้า ศูนย์ หนึ่ง หก เก้า ศูนย์ แปด สาม สอง หก เก้า ศูนย์ หนึ่ง หก เก้า อีพ่อว่าว้ายสาวอุบลจะเป็นเจ้าว้าวเร็วพ่อจดเบอร์โทรกับบ่ทันมาสั่นว่า <laughs> แม่นบ่พ่อแม่นบ่อีแม่จ้าจดเบอร์บ่ทันบ่เอาเอาจดไม่จดไม่ค่ะ ศูนย์ แปด สาม สอง หก เก้า ศูนย์ หนึ่ง หก เก้า ค่ะ โทรเข้ามาเด้อค่ะ ตกตัวละ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย เท่านั้นนะคะ ถ้าเอาแต่ตัวเมียเด้อจ้า ตัวผู้จักบาทเจ้าบนตัวผู้ใหญ่ๆงามๆมันจักบาทไว้กับแพงละเนาะหกหมื่นเก้าผู้ใดตัวเดียวหันก็ยังว่าคันมันมีลูกมีผัวมีเมียมันก็แพงยังสั่นล่ะก็ยังว่าเออใครเนี่ยแต่บ่มีผัวบ่มีเมียนี่ล่ะพี่น้องตกตัวละหมื่นสิบห้าร้อยก็ยังว่าเอาคันสิเอาเบิดก็เอาคันสิแยกก็แยกนะคะเฮ็ดจังไดก็เฮ็ดนะคะ โทรมาบอกเด้อค่ะ ศูนย์ แปด สาม สอง หก เก้า ศูนย์ หนึ่ง หก เก้า พี่น้องมื้อนี้ขอตัวขับรถไปส่งควายน้อยก่อนนะคะ ผู้ใดโทรซาดีเบิดสิทธิ์ได้จ้าอีพ่อจ๋าอีแม่จ๋าทางฟาร์มเฮามีบริการจัดส่งให้ฮอดเฮียนฮอดซ่านยกไปเบิดหนีส่งฟรีทั่วเขตอีสานเด้อเอาเอาเจ็ดตัวก็ส่งฟรีนะคะ เอาแปดตัวก็ส่งฟรีทั่วเขตอีสานเด้อค่ะอีพ่อจ๋าอีแม่จ๋าจัดไปอย่าให้เสียนะจ๊ะ นี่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 เบิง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 สิให้เบิงตัวผู้นี่โครงสร้างใหญ่ๆงามๆนี่ เห็นบ่มันอยู่สี่เหลี่ยมหมู่นั่นเห็นอันนี้นี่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 หันมาให้เบิงพี่น้องโอ้ยอันผู้ถือกล่องก็จะเป็นบ่ถือมาหาควายใหญ่คักเนาะจะเป็นอีหยังดอกผู้ถือกล่องก็ได้ <laughs> โอ้ยสาวอุบลก็ดีจะแม่นละเว้าดีคักฟังไปฟังมาจนสิหลับพุ่นละติว้ายก็ดีใจหลายๆเนาะเว้าไปเว้ามามีคนยิ้มใส่โทรศัพท์ก็เป็น <laughs> เอาเอาพี่น้องโทรมาเด้อค่ะ ศูนย์ แปด สาม สอง หก เก้า ศูนย์ หนึ่ง หก เก้า นะคะสองตัวนี้เด้อค่ะ ตัวละ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท ตัวละ หนึ่งหมื่นห้าพัน นี่นี่เรียงกันอยู่นี่หมื่นห้าหมื่นห้าเรียงกันสี่ตัวใส่ลายอยู่นี่เด้อพี่น้องเด้อตัวนี้บ่เป็นหมื่นห้าตัวใหญ่ๆนี่บ่แม่นเด้หกหมื่นเก้าได้จ้า ตัวใหญ่ๆนี่หกหมื่นเก้านะคะ ลูกช้างอุดรค่ะ เออตัวใหญ่ๆนี่ลูกช้างอุดรนะคะเหมาะสำหรับเป็นพ่อพันธุ์เด้อค่ะ พี่น้อง เอาไปเป็นพ่อคุ้มฝูงก็ได้นะคะ พ่อพันธุ์คุ้มฝูงจังสีนะค่ะ สนใจฟ้าวโทรมาโหลดค่ะ อย่ารอสายอย่ารอสายนะคะคันซ่าหลายมันสิบ่ทันเพิ่นพี่น้องจ้า โทรมาได้อค่ะ รออยู่นะคะ ศูนย์ แปด สาม สอง หก เก้า ศูนย์ หนึ่ง หก เก้า ค่ะ ตัวนี้มื่นหารอยได้นี่ โทรมาโทรมาทาอยู่จ้าสำหรับมื้อนี้ล่ะขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า เจอกันใหม่ไลน์หน้าคันว่าคลิปวิดีโอแบบนี้ก็กดไลค์กดแชร์นะคะ วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ